สวัสดีค่ะกลับมาพบกับของขวัญอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานมากนะคะ คือช่วงนี้คือขวัญปิดเทอม เพราะว่าตอนช่วงตุลาโรงเรียนที่ขวัญไปฝึกสอนนะคะ เขาไม่ได้ปิดเทอมใช่ปะเขาก็เลยมาปิดช่วง ปีใหม่แทนก็คือปิดยาวถึงวันที่ 19 มกราเลยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไปเที่ยวด้วยนั่นก็เลยไม่ได้ค่อยมาอัปเดตอะไร ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ขวัญจะรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์ที่ขวัญรู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะคะ ของปีที่แล้วนั่นคือปี 2015 นะคะ ซึ่งขวัญคัดมาแต่พวกที่เขาเรียกว่าอะไร ราคาไม่แพงก็คือเป็นถูกและดีนะคะ ที่ขวัญชอบมากๆนะคะ ของปี 2015 ค่ะ ก็ไม่เสียเวลานะก็มาดูกันเลยละกัน อยู่ในถุงนี้อยู่แล้ว <laughs> คือ ไม่มีถุงอะไรจะใส่มาขวัญก็เลยแบบใส่ถุงเซเว่นมาถุงกับแก๊ปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหยิบตัวไหน ขึ้นมาก่อนได้เลยว่าพูดถึงตัวนั้นก่อนละกันเนาะ คือภายนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางถูกและดีเนาะ เริ่มที่ตัวแรกที่หยิบขึ้นมาได้เลยนั่นคือ Mistine Groove นะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไร Eye Shadow Palette ของ Mistine นะ สีมันจะคล้ายๆ Naked 1อะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีสีที่เป็นสี matte เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่เป็น glitter ซะส่วนใหญ่นะคะ คือขวัญรู้สึกว่าสีมันสวยดี คือมันเป็นโทนน้ำตาลนะคะ โทนสีน้ำตาล โทนร้อน โทนแบบสีธรรมชาติที่สามารถแต่งได้ทุกวัน หรือใครที่ต้องการจะแต่งไปเที่ยว ก็คือแบบแต่งแบบจัดเต็ม smoky eye อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีสีดำที่เป็นสี matte มาให้ แล้วก็จะเป็นสีพวกแบบสีน้ำตาลเข้ม สีทองอะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับดวงตาของเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย น่าจะแบบ200 กว่าบาทป้าขวัญไม่แน่ใจนี่คือขวัญได้มานะคะ แบรนด์เขาส่งมาให้ลองใช้เนาะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นถูกและดีที่ขวัญใช้บ่อยเหมือนกัน ต่อไปเป็นตัวที่ขวัญเพิ่งรีวิวไปเลย คือมันเป็น BB ครีมที่แบบดีที่สุดแล้วจริงๆ เท่าที่เคยใช้มา นั่นก็คือตัวนี้เลย BB Super Cover นะคะของ Maybelline New York ตัวใหม่เลย มันจะเป็น BB ที่มีระดับการปกปิดที่ดีที่สุดเท่าที่ Maybelline เคยทำมา คือขวัญเคยรีวิวไปแล้วเป็นคลิปวิดีโอที่เป็นสอนแต่งหน้าด้วย คือตัวเนี้ยปิดรอยสิวได้ค่อนข้างดีเลยดีมากๆด้วย แล้วก็ มันคุมมันไหม มันไม่ค่อยคุมมันนะ คือมันไม่ได้มีแบบคุณสมบัติที่คุมมันอะแต่ว่ามันไม่สามมันแค่ไง มันไม่ได้ทำให้หน้าเรามันยิ่งมันอะคือมันเกาะผิวค่อนข้างดี แล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วย แต่ถ้าเกิดใครที่มีรอยสิวค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็จะปิดไม่ค่อยได้ ก็แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ช่วยปิดเอานะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือดีดีมากๆเลย คือปกติขวัญไม่ใช้ BB ครีมเพราะขวัญเป็นคนหน้ามัน แล้วพอแบบใช้ยี่ห้อไหนก็จะรู้สึกว่าหน้ามันยิ่งมัน เพราะมันมีส่วนผสมแบบ พวกที่มันเป็นครีมบำรุงอะไรพวกนี้เยอะอะแต่ตัวนี้มันมีทั้งบำรุงมีสารกันแดด แล้วมันก็ยังแบบ ติดทนอะติดทนทั้งวันจริงๆนะคะ ตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งเป็นรองพื้นของแบรนด์เดียวกันนั่นก็คือ Maybelline ตัวนี้มันเป็นSuper Mineral 24 ตัวนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็น 400 กว่าบาท ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันนะ คือแบบ ถ้าคิดอะไรไม่ออกขวัญก็หยิบตัวนี้มาเพราะขวัญแบบไม่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหนักหน้า ชอบอะไรที่มันง่ายๆ แบบทาแบบเร็วๆๆๆแล้วก็เสร็จเลย สังเกตว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากนะคะ คือปัดแก้มทาปากเขียนคิ้วตานิดหน่อยไม่ได้ติดขนตาปลอมด้วย <laughs> นะคะ ก็คือตัวเนี้ยค่อนข้างดีเลยขวัญรู้สึกว่ามันคุ้มราคาที่จะซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เสียดายที่ซื้อมาใช้นะ ก็คือใช้ได้ในทุกๆวันเลย คือถ้า เหงื่อออกแล้วถ้าเหงื่อออกมันก็ติดทนโอเคเลยนะ ตัวนี้ติดทนก็คือจะติดทนกว่าตัว BB ครีมนิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบเป็นรองพื้นจริงๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็แนะนำในขวัญใช้สีขาวสุดอะน่าจะเบอร์1อะ เอ้ยไม่ใช่ใช้เบอร์02รู้สึกว่าขวัญจะใช้เบอร์02เพราะว่า ขวัญรู้สึกว่าเบอร์01มันแบบมันไม่ค่อยเข้ากับหน้าขวัญอะมันออกเทาๆนิดนึงคือ Maybelline เนี่ยนะมันจะเป็นแบรนด์ที่รองพื้นเนี่ยสีมันไม่ค่อยตรงกับผิวขวัญเท่าไหร่อะก็เลยรู้สึกว่าแบบใช้แล้วต้องอาจจะต้องแบบปัดไฮไลท์เพิ่มหรือว่า bronzer ทับนิดหน่อยนะคะ อยู่ในโหมดรองพื้นอยู่แล้วกันตัวนี้เป็น L'Oreal อะไรเนี่ยลืมชื่อ True Match นะคะ ตัวนี้ดีมากๆ คือตัวนี้เห็นปะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆจริงๆ คือแบบขวัญกล้าพูดเลยว่ามันเทียบเท่าแบบพวกแบบ Yves Saint ตัวใหม่ Yves Saint ตัวที่มันเป็นอะไรนะ ink อะไรนั่นอะที่มันเป็นขวดเหลี่ยมๆมาเหมือนกันเลยอะคือเนื้อสัมผัสมันคล้ายกันมาก แต่ตัวนี้มันทำให้ผิวดูสวยกว่า สวยกว่าจริงๆ คือไอ Yves Saint ตัวนั้นมันแบบพันเท่าไหร่2,000ต้นๆใช่ปะแต่ตัวนี้คือแบบ400กว่าบาท บางทีก็เหลือ300ปลายๆ คือมันดีมากจริงๆ คือมันทำให้ผิวมันดูผ่องกว่า เพราะว่ามันมีพวกแบบผงไข่มุกเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆแบบ glitter บางๆอะที่มันไม่ใช่ glitter แบบเม็ดใหญ่ๆนะ คือมันช่วยกระจายแสง ให้ผิวมันดูแบบมีออร่า ผิวมันดูแบบมันดูไม่ด้านอะคือแต่ถ้าเป็นของ Yves Saint อะมันก็จะแบบผิวมันจะดู matte กว่า แต่ว่าเกลี่ยง่ายพอๆกันเลยนะคะ คือตัวนี้โคตรแนะนำอะเคยซื้อมาลองใช้ซะนะ ใครยังไม่ได้ลองไปลองใช้ซะ ตัวนี้ดีมากๆจริง ขวัญใช้เบอร์ G1 Gold Ivory นะคะ ก็พอดีกับหน้านะ ไม่ขาวไปแล้วก็ไม่คล้ำเกินไปนะคะ ตัวนี้ติดทนกลางๆนะสำหรับคนหน้ามันแบบขวัญนะคะ ก็คือไม่แบบทาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะถ้าทาไปเดินห้างหรือไปเรียนอะไรเงี้ยก็คือสบาย แต่ถ้าเกิดว่าทาแล้วต้องไปเจอมลภาวะเจอแดด เจออากาศร้อนมากๆก็อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ ต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์ก็ยังเป็นตัวเดิมๆนะที่ขวัญใช้เพราะว่าคอนซีลเลอร์ที่ขวัญไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะตัวนี้ก็จะเป็น Utip เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ผิดด้านอีกนึง เป็นของ Utip นะคะ เป็น Creamy Concealer เบอร์ขวัญใช้เบอร์ medium กับ light สลับกันแล้วแต่ว่าแต้มอะไร อย่างเช่นถ้าแต้มสิวขวัญก็ใช้สี light นะคะ เพราะว่าหน้าขวัญค่อนข้างขาว แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าแบบใต้ตาอะไรพวกนี้ขวัญจะใช้สี medium เพราะรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีกว่านะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างแบบเกลี่ยง่ายเลยอะแต่ว่าคนที่มีสีผิวที่ค่อนข้างคล้ำนะคะ ก็จะใช้ยากนิดนึงเพราะมันมีแค่2เบอร์คือ light กับ medium นะ ขนาดขวัญยังใช้ medium อะคิดดูแล้วกัน <laughs> ก็คือแบบคนที่แบบผิวคล้ำหน่อยก็จะ bye นะคะ ใช้ไม่ได้นะ ก็เป็นอีกตัวที่ขวัญซื้อใช้มาตลอดตั้งแต่เริ่มทำ BLOG เลยนะคะ นานมากแล้ว มีอีกหลายตัวเลยอะเอาไงดีอะ ก็ยังเป็น drugstore อยู่ก็คือ Maybelline นี่แหละ ตัวนี้เป็น Maybelline มาสคาร่ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมานะคะ เป็น Lash Sensational Waterproof นะคะ ตัวนี้ปัดแล้วแบบดีมากอะขนตามันเรียงเส้นสวยดี แต่ว่าถามว่ามันดูหนาไหม มันไม่หนา มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบลุคธรรมชาติ ลุคแบบขนตาบางๆ ปัดแล้วแบบมันดูแบบ ตากลมๆ โตๆหน่อยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ราคาประมาณ200กว่าบาท 299 มั้ง ตัวนี้ดีมาก คือแบบมันทนน้ำทนเหงื่อ คือไม่เลอะเลยระหว่างวันสำหรับขวัญนะ คือขวัญเป็นคนหน้ามัน หนังตาก็มัน คือมันทั้งหน้า คือมันไม่ได้มันแค่ T-zone นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่ามันล้างออกยาก มันจะมีอีกตัวหนึ่งของ Lancôme ตัวที่เป็น Grandiose ที่ขวัญชอบมากๆนั่นคือติดทน แล้วก็ล้างง่ายด้วย แต่รู้สึกว่าราคามันจะหลุดโลกไปนิดนึงนะคะ <laughs> ก็อันนี้จะเป็นคลิปถูกและดีใช่ไหม แล้วก็จะพูดถึงแต่ของถูกๆนะคะ ตัวนี้ดีมากนะ อีกตัวหนึ่ง L'Oreal เป็น Super Liner V Sculptor <laughs> ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร Eye Shadow แบบแท่งอะหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละ ขวัญชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันง่าย คือปกติขวัญจะแบบพกเป็น palette ของ Too Faced ที่มันเป็นโทนสีน้ำตาลแบบเนื้อ matte matte อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันจะมีแบบ glitter นึงอะสวอชให้ดูนิดนึงแล้วกัน มันจะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ สีชัดมากๆเลยนะ คือแต้มนิดเดียวแล้วก็ใช้เกลี่ยบริเวณเปลือกตานะคะ เพื่อใช้ในการคัดเบ้าให้ตามันไม่ดูโปนมาก ขวัญก็จะใช้แท่งเนี้ย คือมันง่ายแล้วมันใส่กระเป๋าง่ายหยิบง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะชอบมาก รู้สึกมันจะมีสีสี มีสีม่วง สีดำ สีทอง แล้วก็สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ต่อไปเป็น BB ครีมอีกตัวนึงแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น BB ครีมที่ขวัญชอบเหมือนกัน เป็นของเซซาน หลายคน บางคนก็อ่านเซซานเน่ เซซาน ขวัญอ่านเซซานแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น BB ครีมที่รู้สึกว่าจะเป็น all in one foundation ก็คือเป็น BB ครีมที่เนื้อจะคล้ายๆ foundation สังเกตว่า BB ครีมที่ขวัญใช้ คือจะเป็นแบบเป็นกึ่ง foundation นิดๆ เพราะว่าขวัญเป็นคนหน้ามัน แล้วรู้สึกว่าขวัญใช้ BB ครีมที่มันแบบ ยังไงอะเป็น BB ครีมแท้ๆเลยแบบ BB ครีมเกาหลีอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบบขวัญหน้ามันแต่ตัวนี้ขวัญใช้ได้ขวัญใช้เบอร์ 03 สีมันค่อนข้างพอดีกับผิวขวัญเลยแล้วก็มันจะติดทนแต่ติดทนน้อยกว่าตัว Super Cover นิดๆหน่อยแล้วก็คือให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะตัวนี้ น่าใช้เหมือนกัน2ตัวนี้น่าใช้พอๆกันเลย แล้วก็อะไรแป้งจริงๆมันมีแป้งอีกนะทำไมหยิบมาแค่นี้เนี่ย แป้ง โอเค พูดถึงตัวนี้ก่อนแป้งถูกและดีประจำปี 2015 ที่ขวัญชอบมากๆนั่นคือ Mistine Cosmo นะคะที่ขวัญรีวิวไปแล้วเหมือนกันหรือที่เขาเรียกกันว่าแป้งตุ๊กตานะตัวนี้ขวัญใช้เบอร์ S1 กับ S2 สลับกันแล้วแต่ว่าวันไหนอยากหน้าขาว วันไหนอยากหน้าแบบพอดีผิวหน่อยก็จะใช้เบอร์ S2 แต่ถ้าเกิดหน้าวันไหนที่อยากให้ดูหน้าผ่องๆหน่อยหน้าไม่ค่อย drop ระหว่างวันก็จะใช้เบอร์ S1 นะคะ ตัวนี้มันจะแบบเป็นแป้งที่ปกปิดได้ โอเคมากๆเลยก็คือพวกรอยสิวอะไรพวกนี้คือหายหมดแต่ยกเว้นแบบพวกรอยดำอะรอยดำมันยังมีแบบเห็นอยู่บ้างนะคะแล้วก็มันจะปกปิดพวกรูขุมขนได้ดีมากก็คือถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกรูขุมขนหน้ามันเยิ้มแบบเป็นคราบระหว่างวันขวัญแนะนำตัวนี้เลยคอสโมคือมันดีมากจริงดีดีมากๆคือติดทนแล้วก็แบบคนหน้ามันใช้ได้แบบสบายมากคือพอเราทาใช่ป่ะแล้วพอความมันมันเริ่มออกมาจากผิวอะ หน้ามันจะดูผ่องแบบธรรมชาติเลยคือเราไม่ต้องปัดไฮไลท์เลยนะคะตัวนี้นะ มันจะแบบผิวมันจะเงาเหมือนแบบตุ๊กตากระเบื้องอะกระเบื้องเคลือบอย่างนั้นเลยคือมันจะแบบเงาเงาดูสุขภาพดีนะคะ ราคา100กว่าบาท หรือ200เกือบเกือบ200ประมาณนี้ ไปซื้อมาใช้ซะดีมาก ไปเป็นแป้งเหมือนเดิมแป้งตัวนี้เป็นแบรนด์ไต้หวันรู้สึกหลายคนน่าจะคุ้นๆกันบ้างแล้วเนาะ1028 Ultimate Oil Control Powder นะคะมันจะเป็นแป้งกระปุกจิ๋วๆแบบนี้นะคะราคา299 บาทตัวนี้มีคนหลายคนถามว่าซื้อที่ไหนคือขวัญเคยเห็นเขาขายอยู่ที่วัดสันสาขาสยามก่อนขึ้น BTS อะที่มันจะเป็นบันไดเลื่อน BTS ใช่ปะมันจะมีวัดสันที่อยู่ติดกับ BTS อะค่ะตอนนั้นจะมีนะคะมีขายตัวนี้1028ตัวนี้จะเป็นแป้งที่ใช้ในการควบคุมความมันหรือใช้เซตรองพื้นก็ได้หรือใครจะใช้ซับหน้ามันระหว่างวันก็ได้ตัวนี้ดีมากๆไม่ทำให้หน้าหมองคือบางแบรนด์ที่ขวัญใช้อะ แป้งคุมมันพวกนี้ที่มันแป้งแบบโปร่งแสงเป็น translucent นะตัวนี้ translucent คือจะไม่มีสีนะคะคือเราสามารถทาทับโดยที่ไม่ทำให้พวกรองพื้นที่เราทาไปแล้วมันเข้มขึ้นหรือขาวขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้ ใช้แล้วมันไม่หมองระหว่างวัน คือบางตัวเนี่ยขวัญใช้แล้วรู้สึกหน้ามัน drop ลง แบบมันหน้ามันไม่ผ่องเท่าเดิมเหมือนตอนที่เราเพิ่งทารองพื้นเสร็จใหม่ๆอ่ะ ขวัญว่าตัวเนี้ย work แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็น แป้งฝุ่นที่ขวัญเอาไว้เติมระหว่างวัน คือระหว่างวันขวัญจะไม่ค่อยเติมแป้งพับเท่าไหร่ นานๆทีจะแบบเติมเป็นแป้งพับ แต่ส่วนใหญ่จะเติมเป็นแบบแป้งฝุ่นที่อาจจะมีเนื้อแบบเขาเรียกอะไร มีเนื้อแบบ ข้นนิดนึง <laughs> บอกไม่ถูกเนื้อแบบหนานิดนึงที่มันช่วยแบบสามารถปกปิดได้นะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ขวัญใช้อยู่เรื่อยๆนะ เป็น Flawless Me นะคะ Puff It Up สีวานิลานะ เป็นแบรนด์ของพี่ออนเบบี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ตลอดเลยตั้งแต่แบรนด์เปิดตัวมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วก็ยังใช้เรื่อยๆนะคะ คือแบบมันได้ไปลองยี่ห้ออื่นๆก็จริงแต่สุดท้ายมันก็กลับมาตายรังที่อันเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่แบบ กลับมาใช้อันเนี้ยตลอดเลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอันไหนที่มันแบบ work กว่าก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ ยังไม่หมดมีอีก เยอะ เป็น blush on แล้วกัน blush on ที่ขวัญชอบใช้ตอนนี้ที่ราคาไม่แพงนะ หาซื้อได้ตาม drugstore ก็คือ2ตัวนี้ เป็นของ Can Make นะคะ แล้วก็เป็นของอะไรอะ Beauty Cottage Sweet Lolita Blusher ตัวนี้จะเป็นสีแบบ สีพีชเข้มๆหน่อยทาแล้วแก้มจะดูแดงๆสุขภาพดีนะคะ เหมาะกับปัดทุกวันเลยผิวคล้ำผิวขาวผิวเหลืองผิวชมพูใช้ได้หมดเลยนะคะ สีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างกลางๆนะทุกคนใช้ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญติดทนด้วยติดทนทั้งวันจริงๆ อันนี้นะ มันทนแต่มันก็ไม่เท่าพวก คือ blush on ที่ขวัญใช้รู้สึกว่ามันทนมากที่สุดนะจะเป็นของนี่ Illamasqua อันนั้นคือทนทั้งวันจริงๆตัวเนี้ยก็คือจะทนได้ประมาณเกือบเกือบเกือบเท่าของ Illamasqua แต่ว่ามันก็ไม่ทนเท่านะคะ ก็อย่างน้อยก็ตามราคาเนาะหาซื้อได้ตาม Beauty Cottage ทุกสาขาเลยเป็นเคาน์เตอร์ของเขา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ Can Make ขวัญใช้เบอร์ 04 รู้สึกจะเป็นสีใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกมา คือมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ชมพูนมนะคะทำให้หน้าเราดูเด็ก ซึ่งตอนนี้ก็ปัดนะ แต่ว่าน่าจะมองไม่เห็นแล้วอะแบบทำไมแสงมันส้มแบบนี้ ปัดตอนเย็นๆ แสงมันจะส้มแล้วก็จะมองไม่เห็นบลัชดูดิ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆ ชมพูนมๆที่ทาแล้วหน้าดูแบบสดใสดูแบบเด็กๆ ใสๆอะไรอย่างนี้ ถ้าใครอยากแอบหน้าเด็กก็คือแนะนำสีนี้นะคะ มันจะมีแบบสีแบบอมส้มด้วยนั่นก็น่ารัก แต่ขวัญไม่ค่อยชอบอมส้มอะขวัญผิวเหลืองใช่ปะแล้วพอทาอะไรที่มันเป็นแบบอมส้มนิดๆอะมันจะยิ่งดูเหลืองอะบอกไม่ถูกขวัญก็เลยแบบชอบใช้ที่มันเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีชมพูมากกว่า ไป เป็นอายไลเนอร์แล้วก็แบบพวกที่เขียนคิ้วก็จะบอกว่าพวกที่เขียนคิ้วอะเดี๋ยวนี้ขวัญไม่ค่อยใช้แบบแท่งแล้วอะขวัญใช้แบบฝุ่นแทนรู้สึกว่ามันธรรมชาติกว่าเยอะมากๆคือแต่ก่อนจะชอบใช้แบบแท่งของ Cosluxe อันนั้นก็ยังชอบอยู่นะแบบสำหรับวันไหนที่อยากเป๊ะใช่ป่ะอยากหางคิ้วเป๊ะๆหน่อยขวัญก็จะใช้ดินสอแต่ถ้าเป็น everyday look ส่วนใหญ่ของขวัญตอนนี้ขวัญจะใช้เป็นแบบฝุ่นทั้งหมดเลยเพราะว่ามันดูธรรมชาติกว่ารู้สึกตอนนี้มันไม่ชอบเขียนคิ้วเข้มๆเลยอะแบบบอกไม่ถูกแบบเขียนน้อยมากบางวันก็แทบจะไม่เขียนเลยนะคะตัวนี้เป็นของมิเล่ตัวใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นคิ้วแบบอะไรเป็น tattoo อะคือเราทาลงไปแล้วใช่ปะแล้วมันก็จะแบบเป็นเจลเว้ยแล้วเราก็รอมันแป๊บหนึ่งแบบประมาณถ้าใครอยากให้มันติดทนนะรอไปเลยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้หรือบางคนทาแล้วนอนไปเลยก็ได้แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ลอกออกคิ้วมันอยู่กับขวัญไปแบบ5 วันอะตอนนั้นที่ขวัญลองทาคือทาปุ๊บใช่ปะก็จะเป็นอย่างนี้เว้ย อันนี้ ไม่รู้มีขายตามเคาน์เตอร์มิเล่หรือยังแต่น่าจะมีแล้วอันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนมันจะเป็นเนื้อเจล อย่างเงี้ย แล้วเราก็ทาลงไปใช่ปะแล้วเราก็รอมันแห้งพอรอมันแห้งเสร็จ มันก็จะ ดึงออกได้โดยที่มันไม่ได้ดึงขนคิ้วเราไปนะคือมันก็จะแบบ หนึบๆนิดนึงเราก็ค่อยๆดึงออกนะคะอันนี้ต้องรอมันแห้งนะขวัญเคยทาไว้แล้วสักพักมันก็เช็ดไม่ออกไปประมาณแบบเป็นอาทิตย์อะทาที่หลังมือเลยเช็ดไม่ออกไปเป็นอาทิตย์เลยมันมีข้อเสียนึงข้อเสียก็คือมันทายากมันกะแบบให้มันเป็นทรงสวยๆยากเพราะว่าหัวแปรงมันค่อนข้างแบบ มองไม่ถูกหัวแปรงมันจะเหลี่ยมๆอะมันก็ไม่เหลี่ยมนะ มันต้องกะแบบตอนทา กะตอนทาดีๆเลยอะเพราะว่าไม่งั้นมันคิ้วนั้นก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่ไม่มีคิ้วและอยากมีคิ้วโดยที่ไม่ต้องเขียนคิ้วทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะก็เขียนอาทิตย์ละครั้งก็พอนะ อายไลเนอร์ที่ขวัญชอบใช้ขวัญมีโอกาสได้ลองหลายยี่ห้อมากเธอคอสเมติกอะไรนะมีของเธอใช่ป่ะมีของคอสลุค ของอะไรอะ ของ1028ก็ลอง ของอะไรวะเยอะมากอะแต่รู้สึกว่าแบบบางอันติดทนแต่บางทีมันก็ล้างยากล้างแล้วมันเป็นคราบดำๆซึ่งมันเกาะอยู่ที่ตาแล้วมันแบบเช็ดยากอันนั้นก็เลยไม่ชอบบางแบรนด์ก็หัวมันก็แข็งเกินไปเขียนตาแล้วเจ็บนะคะ แล้วก็มาลงเอยที่แบรนด์นี้ Cosluxe ชอบมากที่สุดเลยคือแบบมันติดทนทั้งวันจริงๆแล้วหัวแปรงมันนิ่มเขียนง่ายสี เส้นมันแบบชัดตลอดเส้นนะคือมันจะไม่คือเนื้อ liquid มันออกมาได้ค่อนข้างต่อเนื่องกว่าทุกๆแบรนด์ที่ขวัญใช้มานะคะก็เลยรู้สึกว่าชอบและที่สำคัญเวลาเช็ดเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบดำๆคือเช็ดก็เช็ดออกไปเลยมันจะไม่แบบมันเลอะใต้ตาหรือมันเป็นแบบเป็นแผ่นฟิล์มเกาะเป็นเศษๆอะไรอย่างนั้นคือไม่เป็นนะคะก็เลยซื้อใช้มาเรื่อยๆเลยนะคะแบรนด์นี้นะแต่แบรนด์อื่นก็ใช้ได้แต่ถามว่าถ้ามันมีอันนี้ก็จะหยิบอันนี้มาใช้ก่อนนะคะ มีอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกจะหมดแล้วอ๋ออันนี้รู้สึกจะไม่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่ามันราคาถูกแล้วมันก็ดีมากนะคะ อันนี้มันเป็นแป้งทาจักแร้นั่นเองของ Fix นะคะ เป็น Purifying Deodorant Powder นะ ก็คือมันจะเป็นแป้งที่เอาไว้ใช้ทาจักแร้นั่นแหละ แล้วก็แบบช่วยควบคุมแบบเหงื่อกับพวกกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ คือมันจะมีช่วงที่ขวัญไปทำเลเซอร์มาเลเซอร์ขน ซึ่งเขาห้ามใช้โรลออนเลย หรือใช้ที่มันมีน้ำหอมมันมีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเพราะมันจะทำให้แสบ แล้วขวัญก็เลยต้องไปหาแป้งมาใช้แบบจะแป้งธรรมดาก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวแบบเวลาเราออกไปงานอะไรเงี้ยแบบบางทีเหงื่อมันออกมาเยอะใช่ไหมแป้งไอเต่าเหยียบโลกขวัญก็เคยใช้นะแต่ขวัญไม่ชอบกลิ่นมันอะขวัญไม่ชอบ กลิ่นมันตอนมันผสมกับเหงื่อขวัญเองอะมันจะออกมาเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นแป้งแปลกๆอะซึ่งแบบไม่ชอบมันไม่ได้มีกลิ่นตัวนะ แต่ถามว่า พอมาใช้อันเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันกลิ่นมันดีกว่าเยอะอะคือตอนนี้มันจะมีแบบกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งขวัญรู้สึกโอเคกว่าใช้แป้งเต่าเหยียบโลกนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเลยทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ต้อง คืออะไรแผลจากการไม่ใช่แผล หลังจากทำเลเซอร์ไปแล้วเขาก็อนุญาตให้ใช้โรลออนนั่นแหละแต่ว่ารู้สึกว่าใช้แป้งแล้วมันสบายเต่ากว่า <laughs> ก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเลยนะคะ สุดท้ายเป็นเซตแปรงของ Super Mom ตัวนี้ จริงๆแปรงมันกระจัดกระจายไปหลายที่มากๆอายมากเลย ไม่รู้อยู่ในรถมั่งอะไรเงี้ย คือขวัญชอบมากเลยนะ มันเป็นแบบเป็นเซตแปรงเล็กๆอย่างนี้เว้ย อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีหลายๆแปรงใช่ไหมมันก็จะมีแปรงที่ไว้ใช้แต่งตา แปรง ที่ไว้ใช้ปัดแก้มลงรองพื้น ไอแปรงลงรองพื้นของอันเนี้ยดีมาก เดี๋ยวต้องไปหา คือเสียเวลา ก็เลย คือมันจะเป็นแปรงหัวพุ่มๆแบบ หัวแบนๆพุ่มๆใหญ่ๆ แล้วเราก็ป้ายรองพื้นไปใช่ไหม แล้วเราก็วนอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ยทั่วหน้า รู้สึกว่ามันเนียนมาก แล้วมันแท่งเล็กอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่ามันใช้สะดวกมาก แบบขวัญแต่งหน้าบนรถใช่ป่ะ แบบเพราะว่าขวัญตื่นสาย ขวัญก็จะแบบวนๆทั่วหน้า แล้วมันใช้สะดวก แล้วมันก็แบบอยู่ในแพคเกจจิ้งที่ค่อนข้างแบบเก็บได้ง่ายอะค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ในข้างในไม่มีแปรง อ้อมีอันหนึ่ง แปรงแต่งตามีวันหนึ่ง เป็นแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นถุงแบบนี้แหละ แล้วก็เราก็สามารถแบบใส่แปรงใส่พวกแบบเมคอัพ บางทีก็ใส่นี้ลงไป ใส่คอนซีลเลอร์อะไรลงไปอย่างเงี้ย แล้วมันพกขึ้นรถได้ง่ายมากอะ ชอบมากๆแบบพกไปเที่ยวก็พกอันเนี้ย ทางอันเนี้ยไปเลย คือไม่พกแปรงใหญ่ไปเลย ก็ รู้สึกว่าจะหมดแล้ว มีงานหนึ่ง กันแดด จริงๆกันแดดเนี่ยมันก็ราคาไม่ถูกเท่าไหร่ ก็คือถือว่าราคากลางๆ ใช้ได้ง่าย ก็คือ ตัวนี้เป็นของ Flawless Me เหมือนกัน ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับแป้งอันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ P on Baby เหมือนกัน ขวัญใช้ตัวเนี้ยเกิน10หลอดแล้ว พูดจริงๆ ขวัญใช้มาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ประมาณปี3อะ ตั้งแต่แบรนด์มัน มันตั้งแต่แบรนด์ยังไม่ทำ packaging ออกมาเลยคือขวัญเป็นคนแบบเป็นตัวทดลองอะนึกออกไหมแล้วพี่ออนก็ให้เอามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันใช้ดีมากคือมีโอกาสได้ใช้กันแดดหลายๆตัวเหมือนกันก็ถามว่าใช้เราชอบไหมก็ชอบหลายๆตัวแต่ถ้าเกิดวันไหนที่ไม่อยากแต่งหน้าอยากอยู่บ้านหรือว่า วันไหนที่แบบจะไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่อยากลงรองพื้นไม่อยากทาแป้งขวัญจะทาตัวนี้เพราะว่ามันมีสี อ่อนๆสีเนื้ออ่อนๆซึ่งมันช่วยปรับสภาพผิวให้หน้ามันดูผ่องหน้ามันดูแบบใสๆอ่ะมันปกปิดรอยแดงได้ดีนะแต่ว่าพวกรอยสิวดำๆอะไรเงี้ยจะไม่ปกปิดเพราะว่ามันไม่ใช่รองพื้นไม่ใช่บีบีนะมันเป็นกันแดดเนื้อมูสธรรมดาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะหน้ามันแบบมันแห้งไปกับหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนที่หน้าแห้งหรือหน้าลอกอยู่อ่ะคือถ้าทาไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นริ้วๆเป็นรอยแห้งๆอะไรเงี้ยคือควรบำรุงผิวหรือทาครีมก่อนทาเจ้าตัวนี้นะคะก็นี่ก็หมดแล้วตัวนี้รู้สึกว่าจะ600หรือ700แล้วอะไม่รู้อะก็คือราคาก็จะสูงหน่อยแต่ว่าขวัญว่ามันดีนะมันคุ้มค่ากับการลงทุนเพราะว่ามันไม่มีสีมันเขาเรียกอะไร สีที่เป็นสีอันตรายอะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมคือปลอดภัยคือคนแพ้ง่ายเนี่ยหมดกังวลเลยก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Favorite ของขวัญปี 2015 นะก็ใครชอบตัวไหนอยากลองตัวไหนก็ไปลองดูแต่ขวัญก็จะบอกว่าจริงๆยังไม่ต้องเชื่อขวัญมากคือทั้งหมดเนี่ยที่ขวัญเอามาพูดเนี่ยก็คือขวัญรู้สึกว่าขวัญใช้กับตัวเองแล้วมันดีแล้วก็เลยอยากจะบอกต่อเผื่อใครใช้ตามขวัญแล้วมันดีบ้างแต่ถ้าเกิดใครไปลองซื้อตามแล้วมันไม่ดีอย่าว่าขวัญนะคือแบบมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างจริงๆแล้วมันอยู่สภาพผิวหน้า ว่าหน้ามันมากไหมน้อยไหมหน้าแห้งหน้าลอกเป็นสิวง่ายไหมคือบางคนแพ้ไม่เหมือนกันแล้วบางทีแบบไปซื้อใช้ตามอะไรเงี้ยก็อยากให้ลอง test ก่อนถ้าเขามี tester ให้ก็ไปขอ tester เขาก่อนหรือถ้ามีเพื่อนใช้ก็บอกเฮ้ยแกไปซื้อมาแล้วก็แบบ ขอแบ่งกับเพื่อนลองใช้ก่อนอะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีกว่านะคะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูด ของที่ใช้แล้วชอบ 2015 แต่แบบเป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นแบรนด์บ้างดีไหมเป็นแบรนด์กับเคาน์เตอร์ที่ขวัญชอบใช้อะไรเงี้ยก็เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บาย